เจอกันวันนี้วันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นวันดีวันตรุษจีนนะครับ วันปีใหม่จีน ว่าแล้วนะฮะ อันดับแรกเลย ผมต้องขอกล่าวคำว่า มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย มงคลเปิดประตูทุยสัตว์ มงคลเฮียอะไรแม่งวนเวียนอยู่ในหัวกูวันนี้วันตรุษจีนนะฮะ ต้องกล่าวคำว่าซินเจียยู่อี ซินนี้หัวใช้เซ็งลีฮอนะฮะ อวยพรทุกท่านด้วยนะครับ ให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงปังปังรวยรวย กิจการรุ่งเรืองนะครับ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ อ่า วันตรุษจีน ใครจะไปเที่ยวไปแจกแตะเอียแตะอัง ก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้ ขออนุญาตกลับมาพูดถึง เรื่องของ กุนซือคนใหม่ที่จะเข้ามาแทน เจอเก้นคล็อปในฤดูกาลหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือมันก็ยังติดอยู่ในหัว แล้วก็คนถามผมมาเยอะนะ ผมก็ดูนะครับ คือ ดูแล้วเนี่ยผมมองว่า ไอ้เต็งหนึ่ง ที่ เป็นเต็งหนึ่งอ่ะ คนที่เป็นเต็งหนึ่งในตอนนี้อย่างชาเบียร์ อลอนโซ่อ่ะ ไม่น่าพลาดหรอกนะครับ คงจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมหงแดงคนใหม่แทนที่เจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาลหน้านะครับ เพราะว่าผมสังเกตนะ ถ้า สำนักถ้าภูบริษัทภูเนี่ย เขา เห็นพ้องต้องกันนะครับ เขาประโคมว่าเป็นเต็งหนึ่งพร้อมกันเนี่ยทุกสำนักนะครับ ส่วนใหญ่ไม่พลาด เขามองขาดข้อมูลเขาแน่นนะ แล้วก็มีทีมวิเคราะห์ ก็ ดูแล้วก็ ถามผมนะ ก็น่าจะเหมาะสมนั่นแหละนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นอดีตผู้เล่นนะของลิเวอร์พูลเองอาจจะไม่ได้ถึงขนาดตำนานแบบสตีเวนเจอราร์ด แต่ก็เป็นหนึ่งในขวัญใจของพวกพี่ๆเขานะชาเบียร์ อลอนโซ่นะ แล้วก็ช่วงหลังเขาก็นิยมนะ เอา อดีตดาวดังขึ้นมาเป็นโค้ช เหมือนแมนยูก็เคยใช้โอเลกุนาโซชา เชลซีก็เคยใช้ แฟรงค์แลมพาร์ดอะไรแบบเนี้ยนะ ก็การการเป็นผู้เล่นเก่า มันก็ทำให้แฟนบอลเนี่ยยอมรับได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยคือผลงานนะฮะความสามารถฝีมือ นะครับชาบี อลอนโซ่ตอนนี้ พิสูจน์ให้เห็นในระดับหนึ่งกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจนป่านเนี้ย สามสิบ สามสิบเอ็ด นัดแล้วยังรักษาสถิตินะครับไร้พ่ายอยู่แล้วก็มีโอกาสพอสมควรนะฮะที่จบฤดูกาลนี้ถ้าจะย้ายมาเนี่ยย้ายมาในฐานะของกุนซือแชมป์บุนเดสลีกาและบางทีอาจจะเป็นแชมป์แบบไร้พ่ายก็ภาวนาให้มันเป็นแบบนั้นมันจะได้มีโปรไฟล์สูงๆหน่อยนะ <laughs> นะครับนั่นคือเรื่องของคนที่น่าจะเข้ามาแทนที่ของกุนซือกระโปกเหล็กอย่างเจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาลหน้าแต่เว็บไซต์ Transfer Room นะครับเขาอาศัยซุปเปอร์คอมนะครับเขาเอาข้อมูลของเจอร์เก้นคล็อปนะครับเอาข้อมูลของผู้จัดการทีมที่มีมีทางเป็นไปได้ที่จะมาคุมทีมลิเวอร์พูลเนี่ยในฤดูกาลนี้แล้วก็ให้ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยมันประมวลผล นะครับประมวลไปเลยว่าเอ๊ะ ใครที่เหมาะจะมาเป็นตัวแทนของเจอร์เก้นคล็อปมากที่สุดนะครับคนละเรื่องกับใครที่จะมาคุมทีมลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปนะครับเพราะอันนั้นน่ะชัดๆแล้วก็คือชาบีอลอนโซเป็นเต็งหนึ่งอันนี้แยกกันนะฮะอธิบายให้ฟังให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งทาง Transfer Room เนี่ยเขาเอาซูเปอร์คอมมาฟันธงมาไม่ใช่ฟันธงมาทำนายว่าผู้จัดการทีมคนใดในโลกนี้ที่เหมาะสมกับการเป็นตัวแทนของเจอร์เก้นคล็อปมากที่สุดเข้าใจนะฮะไม่ได้หมายความว่าใครจะเข้ามาใครจะเข้ามาคุมต่อหรือใครจะเข้ามาเป็นกุนซือของหงแดงคนใหม่เขาวิเคราะห์ว่าใครเหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนของเจอร์เก้นคล็อปมากที่สุดซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในโผตัวเต็งกุนซือคนใหม่แทนที่เจอร์เก้นคล็อปที่บริษัทพูเขาออกมาเลยก็เป็นได้หลังจากที่เอาข้อมูลนะครับให้ซูเปอร์คอมเนี่ยประมวลแล้วนะฮะผลก็ออกมามีผู้จัดการทีมในเมืองมนุษย์นะครับอยู่ห้าคนที่ซุปเปอร์คอมบอกว่าเหมาะสมนะครับมีความใกล้เคียงมีสไตล์การเล่นมีวิธีการมีรูปแบบการทำทีมที่ใกล้เคียงกับเจอร์เก้นคล็อปมากที่สุดห้าคนนะขอเริ่มจากคนที่เปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดนะครับเปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดคือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คนที่เปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดคือคาร์โลอันเชลอตติ อืม นะตอนนี้ก็คุมทีมเรอัลมาดริดอยู่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คาร์โลอันเชลอตติหรือที่สื่อมวลชนชาวไทยแล้วก็พวกเรา เรียกเขาสั้นๆว่าพี่แช่ <laughs> นะอันดับสี่นะฮะ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือจูเลนโปเลเตกีอดีตกุนซือทีมชาติสเปนนะครับก็เป็นกุนซือดังของหลายต่อหลายทีมซึ่งถ้าเป็นคนนี้ผมว่าเด็กหงไม่เอาแน่ๆนะฮะจูเลนโปเลเตกีก็ไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงเขาบอกว่าคนนี้แค่มีเปอร์เซ็นต์ที่ใกล้เคียง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหมาะสมจะคุมทีมต่อจากเจอร์เก้นคล็อปเท่านั้นเองส่วนอีกสามคนที่เหลือเนี่ยมีคะแนนเท่ากันสองคนนะฮะก็คืออันดับสองเนี่ยมีอยู่สองคน นะครับคนหนึ่งก็คือหลุยส์เอนริเก้อดีตกุนซือทีมกระทิงดุสเปนเช่นกันนะครับก็ตอนทำบาซ่านะก็เล่นฟุตบอลรวดเร็วนะครับไม่ถึงคือคือตอนเอนริเก้มาคุมทีมต่อจากเป๊ปกวาร์ดิโอลาเป๊ปเนี่ยเขาเขาสาย passing ฟุตบอลต่อบอลทำชิ่งกันลื่นไหลแต่หลุยส์เอนริเก้เนี่ยจะ direct มากกว่าจะตรงเข้าไปหาจะพุ่งเข้าไปโจมตีคู่แข่งอย่างรวดเร็วกว่านะครับแล้วก็ตอนทำทีมชาติสเปนเนี่ยก็เห็นเลยว่าเป็นบอล control นะเน้นการครองบอลนะครับก็ถามว่าเหมาะกับลิเวอร์พูลไหมก็โอเคนะฮะก็เหมาะกับลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับหลุยส์หลุยส์เอนริเก้นะครับก็มี คะแนน เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับซีเนดีนซีดานนะครับซุปเปอร์คอมเนี่ยประเมินออกมาว่าเหมาะมากที่จะเป็นตัวแทนของเจอร์เก้นคล็อปติดอยู่ที่ว่าซีดานเนี่ยเขาไม่คุมทีมที่ไม่มีอะไรผูกพันกับตัวเองเขาไม่เขาไม่มองเรื่องของเอ่อรายได้ค่าเหนื่อยนะครับเขาไม่เขาไม่มองเรื่องเงินประมาณว่ากูรวยแล้วอ่ะนะแล้วเขาก็ไม่มองเรื่องความท้าทายเรื่องความสำเร็จคือเขาจะคุมทีมแค่เรอัลมาดริดแล้วก็พอเขาไม่คุมทีมมาดริดจนป่านนี้เขาก็ยังไม่คุมทีมไหนนะก็มีการคาดกันว่าถ้าถ้าซีดานจะคุมทีมอีกครั้งก็น่าจะเป็นมาดริดนี่แหละหรือไม่ก็ทีมเก่าอย่างยูเวนตุสหรือไม่ก็กระโดดไปคุมทีมชาติฝรั่งเศสนะก็อาจจะต้องไปคุมทีมชาติฝรั่งเศสเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องยากหน่อยที่จะไปดึงซีดานเข้ามาคุมทีมส่วนอันดับหนึ่งนะครับเชื่อว่าถ้าใครไม่ได้อ่านข่าวนะครับเคยไม่ได้ใครไม่ได้ยินข่าวมาก่อนคงเดากันไม่ถูกอันดับหนึ่งที่ซุปเปอร์คอมนะฮะทำนายว่ามีความเหมาะสมที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนของเจอร์เก้นคล็อปในตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมากที่สุดคือลูชาโน สปาเลตตินะครับก็อดีตกุนซือหลายทีมนะดังกับนาโปลีนะกระฉูดแตกกับโรม่าอินเตอร์มิลานก็เคยคุมแล้วก็ เหนือสิ่งอื่นใดเลยคือเป็นคนแรกในรอบโอ้โหประมาณสามสิบกว่าปี นะที่ช่วย ในรอบสามสิบปี ที่เสกให้นาโปลีคว้าแชมป์เกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับนี่นะลูเซียโนอ่าลูซาโนสปาเลตติปัจจุบันก็อายุหกสิบสี่แล้วก็ตอนนี้กำลังคุมทีมชาติอิตาลีอยู่นะครับผมก็ ดูตอนคุมนาโปลีก็ เน้นเกมรุก ดุดันเหมือนกันนะครับเน้นเกมรุกดุดันเพราะฉะนั้นก็ น่าจะเหมาะแหละแต่ว่าติดอยู่ที่ว่าตอนนี้เขาคุม ทีมชาติอิตาลีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องแยกกันนะฮะอันนี้คือคนที่ซูเปอร์คอมเขาเขาเขาประเมินเขาประประมวลมาว่ามันเหมาะสม มีเปอร์เซ็นต์ความเหมาะสมกับการเป็นกุนซือของลิเวอร์พูลแทนแทนที่เจอร์เก้นคล็อปกับนะครับคนที่กุนซือที่จะเข้ามาแทนเจอร์เก้นคล็อปซึ่งตอนเนี้ย เต็งหนึ่งก็อย่างที่ผมบอกไม่น่าจะมีพลิกโผอะไรแล้วก็น่าจะเป็นจริงตามนั้นในฤดูกาลหน้าก็คือ ชาบีอลอนโซครับ <laughs> ชอบใครอลอนโซหรือสปาเลตติ <laughs> มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงถุยสัตว์